Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ EngineerBear นะคะ ก็ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในเกม SCUM เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็ตั้งใจว่าจะมาแชร์รูปแบบบ้านที่เราได้ทดลองออกแบบเอาไว้เนาะ ซึ่งถ้าใครได้ติดตามช่องเรามาเนี่ยก็จะเห็นนะคะว่าก่อนหน้านี้ที่เราลงคลิปมาก็จะเป็นการสร้างแบบแนวสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็แชร์เทคนิคการทำบั๊กต่างๆเนาะแต่ในคอนเซปต์ของคลิปนี้ที่เราจะมาแชร์เพื่อนๆเนี่ย ก็คือจะเป็นบ้านที่สามารถใช้งานได้จริงในเซิร์ฟ พี วี พี นะคะ แล้วก็ต้องการให้ผู้เล่นที่เล่นคนเดียว มาเป็นคู่หรือมาเป็นทีมเนี่ย ก็สามารถเอาไปทำตามได้สำหรับใครที่ยังคิดไม่ออกว่าจะสร้างบ้านยังไงดี ก็ลองดูไปเป็นไอเดียเอาไปเป็นตัวอย่างได้นะคะ แล้วก็เราไม่การันตีนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นบ้านที่แข็งแรงที่สุด เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นเองนะคะ ที่จะป้องกันบ้านของตัวเองเนาะ แล้วก็กฎของการ raid ของแต่ละเซิร์ฟเวอร์ที่เราไปเล่นด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ยบางเซิร์ฟเวอร์ก็สามารถ raid ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ แต่ว่าบางเซิร์ฟเวอร์ก็จะ raid เป็นเวลา เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ใครจะเอาไปประยุกต์ใช้นะคะ โอเค งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะคะ อ่า ก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆวิ่งวนดูรอบบ้านก่อนนะคะ ว่าเป็นประมาณไหนเนาะบ้านเรา บ้านก็จะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าอันนี้ทำเป็นบ้านตัวอย่างให้ดูเฉยๆเนาะ สังเกตได้ว่ากำแพงจะยังเป็นกำแพงขั้นหนึ่งอยู่นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมต้องสร้างกำแพงแบบนี้ ก็เดี๋ยวนี้นะคะ ที่สังเกตมาเนี่ย คนจะไม่ค่อยนิยมเรดบ้านโดยใช้ ซี โฟร์ แล้วนะ ส่วนมากเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นหน้าไม้นะคะที่เจอเนี่ย เวลาเจ้าของบ้านไม่อยู่บ้านนะคะ ออฟไลน์ เขาก็จะใช้หน้าไม้มาเจาะ ยิง ยิงไปเรื่อยๆนะ ถึงมันจะใช้เวลาแต่ก็ ยิงไปเรื่อยๆเนี่ยกำแพงก็แตกออกได้นะคะ แล้วก็สังเกตได้ว่ากำแพงเนี่ยซี่หนึ่งจะมีเลือดอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ การที่เขาใช้หน้าไม้มายิงอ่ะ เขาต้องยิงถึงสองแผ่นนะ ถึงจะเข้าบ้านเราได้ แต่ว่าถ้า เขา อ่าแต่ว่าถ้าเกิดเราสร้างเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้ เลือดมันเยอะกว่าก็จริงนะ ใช้เวลาเจาะนานกว่า แต่ว่าถ้าเขาเจาะเข้าไปได้เนี่ย บ้านเราจะเป็นรูโหว่ที่ใหญ่เลยนะ เอารถถอยเข้าไปเอาของมาได้เลยนะ อ่า การสร้างกำแพงซี่เล็กๆเนี่ย มันก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะ เพราะว่ามันใช้ของน้อย สังเกตได้ว่าใช้ไม้แผ่นหนึ่งแผ่น แล้วก็ใช้ก้าน ก้านไม้นะคะ หนึ่ง หนึ่งก้านนะ ก็คือประหยัดเวลา อัพง่ายใช้ของน้อยนะคะ เรามีเวลาเนี่ยเราก็ สร้างซ้อนกันหลายๆชั้นแบบนี้ก็ได้ อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ประตูบ้านของเราเนี่ยเราสร้างแบบ เราซ่อนเอาไว้เนาะ เพราะว่า เวลาเราไม่อยู่บ้านเนี่ย ก็ป้องกันนักท่องเที่ยวมาวิ่งรอบบ้านเนาะ เผื่อ ถ้าเขาหาประตูไม่เจอเนี่ยเขาก็จะเสียเวลาเจาะกำแพงเข้าไป แต่ถ้าเขามีประตูเขาเจอประตูเนี่ยเขาสามารถงัดเข้าไปได้ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดประตูบ้านให้ดูเนาะ จริงๆแล้วเห็นบ้านเล็กๆแบบนี้เนี่ยมันมีทีเด็ดอยู่ด้านในนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปชม อ่า นี่ก็คือประตูบ้านของเรานะ สามารถจอด เอ ที วี ได้หนึ่งคัน จอดมอเตอร์ไซค์ได้นะคะ โอเค ประตูบ้านตรงนี้เนี่ยเราก็สร้างไว้ ให้สามารถ ปิดกั้นด้านในได้อีกนะ เวลาที่ เราจะเลิกเล่นเนาะ เราก็เพิ่มความยากในการเจาะเข้ามานิดนึง โดยการ สร้าง ไม้ปิดประตูเอาไว้ ถึงเขางัดเข้ามาได้เขาจะเจอกำแพงไม้อีกทีหนึ่งนะ อ่า โอเค เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะ ที่เด็ดเนี่ยอยู่ด้านในนี้นะคะ นี่ เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ที่พื้นเนี่ยจะมีกับดักอยู่นะ เพราะเราได้ฝังกับดักเอาไว้ใต้คาบินแล้วนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของคนที่ไม่ได้ดูคลิปนี้เนี่ย เชื่อได้เลยว่าถ้าเขาได้เข้ามาในบ้านหลังนี้นะเนี่ย เขาต้องตายแบบงงๆแน่นอน เขาจะไม่ได้อะไรจากบ้านเราไปนะคะ อ่า แล้วก็ สาเหตุที่เราวางบันไดฝั่งนู้น เพราะว่า จุดประสงค์เราต้องการที่จะวาง foundation ตรงนี้นะคะ เอาไว้กันประตู บานนี้ แล้วก็ประตูคาบิน กรณีที่เหมือนเดิมค่ะ เราไม่อยู่บ้าน หรือ เรา ไม่สามารถกันบ้านได้แล้ว เราก็แอบเข้ามาอยู่ในคาบินเนาะ แล้วก็ไม้เนี่ย เราต้องเตรียมเอาไว้นะคะ เตรียมพร้อมเอาไว้ เราก็วางบูปินแล้วก็เอาไม้ใส่ได้เลย นี่ เขาก็จะไม่สามารถเข้ามา ใกล้บ้านเราได้แล้วนะคะ ของสำคัญเนี่ยก็จะอยู่ในคาบินใช่ไหม การที่เขาจะเจาะเข้ามาเนี่ย เขาต้องทำลาย foundation ซึ่งมีเลือดถึง สามพัน เลยนะคะ และเราก็สามารถ อ่า ดักยิงตรงนี้ได้เลย โผล่ไปยิงได้นะ เวลาเขาเปิดประตูเข้ามา ซึ่งมันจะถ่วงเวลาเขาได้มากเลยนะคะ ในการทำแบบนี้นะ อ่า ก็ อันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ คอนเซปต์ของบ้านเราอ่ะ เราไม่เน้นสร้างใหญ่นะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ผู้เล่นที่มีหนึ่งคนขึ้นไปนะคะ ก็สามารถสร้างได้เนาะ แล้วก็มันก็ไม่ได้ใช้ ทรัพยากรอะไรมากมายนอกจากไม้นะ แล้วก็พวกตะปู ทูบ็อกอะไรประมาณนี้นะคะ ก่อนที่เราจะสร้างเนี่ย เราก็ต้องเก็บสะสมพวกนี้ไว้ก่อนเนาะ ฝังดินไว้ก็ได้นะ อ่า โอเค แล้วก็ ด้านบนเนี่ยเราทำเป็นแบบนี้เพื่อว่าจะเอาไว้วิวดูศัตรูนะคะ สามารถ วิวดูศัตรูได้ ว่าใครวิ่งรอบบ้านเรานะคะ หรือว่าเอา ไว้วิ่งขึ้นคาบินแบบนี้ก็ได้เนาะ ส่วนด้านหลังคาบินนะ เราทำเป็นที่เอาไว้วิวดูศัตรูเช่นเดิม นี่ เอาไว้วิวดู คนที่วิ่งข้างบ้านเรา ไปมันมาวิ่ง เขามองเข้ามาเนี่ย เขาจะไม่ค่อยเห็นเรานะคะ แต่เราอะจะเห็นเขา เยอะเลย ทั้งสองฝั่งเลยนะ ประมาณนี้ แล้วก็กำแพงด้านหลังเนี่ย ถ้ามีเวลาก็ซ้อนสักสามชั้นก็ได้นะคะ ถ้ายิ่งอัปเกรดด้วยนี่ก็ยิ่งแน่นเลย ถึงพังเข้ามาได้เนี่ย เอารถมาเทียบก็ถามว่ากระโดดเข้ามาได้ไหมได้นะคะ แต่เรารู้จุดอ่อนบ้านของเราแล้วนี่ เราก็ เอาระเบิดมาวาง หรือว่าเอาตัวกับดักหนามเนี่ย ไล่วางตรงนี้ให้หมดเลย หรือ ไล่วางบนคาบินเพิ่มนะคะ เพราะว่าถึงเขาปีนมาได้เนี่ย เขาก็ต้องมาตายบนคาบินนะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ บ้านเราเนี่ยจะมีทางลับด้วยนะคะ สำหรับเอาไว้ ออกไปยิง ในกรณีที่ มีคน งัดเข้ามาหน้าประตูบ้านอยู่นะ เราก็ แอบออกไปยิงได้นะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่เราสร้างไว้เพื่อว่า สามารถ มองเห็นถึงประตูหน้าบ้านนะ เวลามีคนกำลังงัดเข้าประตูบ้านเนี่ย หรือทำอะไร อยู่ตรงช่องนี้นะคะ อันนี้ใช้งานได้จริงนะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปที่เราเคยไปสร้างไว้เอาให้ดูนะคะ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
แล้วในกรณีที่เขา พังกำแพงซี่ๆตรงนี้เข้ามาได้แล้วเนี่ย เขาจะเข้าบ้านเราทางนี้ได้ไหม ถามว่าได้ไหมหรอ ก็ได้นะคะ แต่เขาก็ อาจจะต้อง แลกด้วยชีวิต <laughs> เพราะว่าเขาจะไม่สามารถกระโดดได้นะ ก็ ถึงลอดใต้บันไดเข้าไปเขาก็จะเจอกับดักน้ำนะ อันนี้คือวางไว้ เป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าทำจริงๆอาจจะวางมากกว่านี้ก็ได้เนาะ แล้วก็วิธีออกจากบันไดตรงนี้ก็แค่วิ่งทะลุออกไปค่ะ ประมาณนี้ อ่า ก็อันนี้ ก็จะเป็นแบบบ้าน ที่เราทดลองออกแบบนะคะ ทดลองคิดทำดู ใคร จะเอาไอเดียแบบนี้ไปใช้ต่อเติมเพิ่มก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ย อันนี้มันเป็นแค่ชั้นในเนาะ ถ้าเราอยากให้แข็งอะ เรามีเวลาเราก็ทำหอคอย ทำที่จอดรถ หรือวางกำแพงเพิ่มอีกหลายๆชั้นก็ได้ นะคะ บ้านนี้ก็จะเป็นบ้านที่แข็งแกร่งมากขึ้นแน่นอนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อย่างที่ต้นคลิปพูดไปนะ เพราะว่า มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าของบ้านนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเซิร์ฟที่เราเล่นเนาะ กฎของแต่ละเซิร์ฟก็ไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็อัตราการ drop squad ที่เซิร์ฟตั้งไว้นะคะ อย่างเช่นแบบเราเล่นคนเดียวใช่ไหม แต่ว่า squad สูงสุดมีถึง สิบห้า คนอย่างเงี้ย สิบห้า มารุมหนึ่งมันก็มันก็จะป้องกันยากหน่อยนะคะ เราก็ลองเอาไปเลือกใช้ดู แต่ว่าถ้าเป็นเราเนี่ย เราเล่นคนเดียว เราก็เลือกอยู่ถ้ำหรือว่า <laughs> ฝังกล่องอยู่ดีกว่านะ ก็คือ ถ้าตี้เขาสิบห้าคนอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่ยากอยู่แล้วนะคะ ที่เราจะจะสร้างบ้านเสร็จเนาะ โอเค ก็ยังไงก็ลองเอาไปคิดดูนะคะ แล้วก็ อ่า ผิดพลาดประการใดก็ ติชมกันมาได้นะคะ แต่ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ยังไงวิธีทำเดี๋ยวรอติดตามในคลิปหน้านะคะ ใครชอบก็รอดู เจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย